สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจแฟนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอนันต์ทอพันสี่สิบเจ็ดพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์คู่ที่สองนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือขจรศักดิ์ศรีโอปอส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบทอไกรเนตรพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์คู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือจงสนั่นเรืองกีฬาโคราชส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจูรี่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับในที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นกันสองคู่นะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ สิบสองนะครับคนชนะจะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับส่วนคนแพ้จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับไม่มีการแก้ตัวนะครับสำหรับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับหรือว่าไอ้แหลมลูกเขาหน้าอย่างนะครับหรือว่าพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอนันต์ทอพานสี่สิบเจ็ดนะครับหรือว่าสดดินหลายิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับไม้แหลมเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรวัย สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางแทงแรงยัดไส้แรงนะครับขวาคอกดตีเด้งตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ท่าแซะยาสัตว์นะครับที่จังหวัดชุมพรมีเสตูท่าแซะยาสัตว์นะครับเป็นผู้จัดการ สามฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะคะแนนหลักปูหลวงเด็ดเพชรสีทองนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่สามนะครับอิกคิวซังสอสละชีพนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเจ้าพญาไฟต่อย้ำส่วนนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับสามไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับไม้แหลมก็ชกไว้สิบสามธันวาคมปีหกหกนะครับเท่ากับว่าไฟนี้เรือเวทีจากเมืองกรุงไปประมาณหกเดือนนะครับแต่ว่าอาจจะได้ไปขยับขยายเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีภูธรบ้างนะครับแต่ว่าเวทีเมืองกรุงเรือไปประมาณหกเดือนครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอนันต์เป็นนักชกจากจังหวัดยะลาวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงนะครับทีนี้ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับก็มีคุณขจรเกียรติพรหมจันทร์นะครับให้การสนับสนุนแล้วก็ดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะคะแนนแสนเชิงสิทธิ์อาจารย์ปาโมทที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเบิร์ดเดย์สอนนฤมลที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเบิร์ดเดย์สอนฤมลที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มล่าสุดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับส่วนสูงฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับฝ่ายแดงจะดูสูงกว่าลอยกว่านิดหน่อยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงชกมาประมาณหกสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาประมาณสามสิบห้าไฟนะครับก็ดูว่าการชกมวยของทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณห้าสิบสามกิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับห้าสิบสองถึงห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับก็ดูว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าความสูงความยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแต่ร่างกายนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพราะว่าได้มีการเคลื่อนไหวที่เวทีเวทีเมืองกรุงเป็นประจำต่อเนื่องเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับเรือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณหกเดือนนะครับอาจจะได้มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้เปรียบสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับสถิติการชกมวยก็ดูว่าชกมาเยอะกว่านะครับก็ดูการชกมวยดูชกมาเยอะกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์ดีกีนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเคยเป็นเจ้าของแชมป์ร้อยห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรอนันต์ทอพานสี่สิบเจ็ดนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับพร้อมกับเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่สิบสองได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์ครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับก็ยังเป็นมวยรอบอีกหนึ่งคู่นะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่หกนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือขจรศักดิ์ศรีโอปอนะครับหรือว่าศักดิ์หอมสินหรือว่าปอสิริชัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบทอไก่เนตรนะครับหรือว่าแดงพนมดงรักหรือว่านงรักกุ้งเผานะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับขจรศักดิ์เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่ง ร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงครับใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับแทนเพื่อนร่วมค่ายนะครับนนทนันท์สวังเสือนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สีโอปอที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมีหมวดสีโอปอนะครับก้องเกียรติภูลเกิดเป็นหัวหน้าคณะสามฟอร์มหลังสุดของธนาฝ่ายแดงขจรศักดิ์นะครับแพ้คะแนนเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนปันดาบังหมัดของตันที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนขุนศึกเอิร์ธออกขวัญเมืองที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงหมัดศอกคมนะครับบูดุดันปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่มราชภัฏสุรินทร์นะครับมีอาจารย์วิ่งนะครับพานุพันธ์ตั้นจัดนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีแสดงพนมดวงรักให้การสนับสนุนนะครับมีรายการชกก็จะมาเก็บตัวแล้วก็ทำหนักต่อที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับก็มีคุณสมจิตเวนแก้วแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามนะครับเอกบุรพาโอลูกอูนะครับที่มวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นนะครับพลิกแพ้น็อกยกสามนะครับเพชรวานอน เจ เอส พี ที่มวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดต่อยมวยรอบไฟแรกนะครับแพ้น็อกยกที่สี่รักดินแดงที่เด็ดเก้าเก้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้เป็นมวยรอบนะครับก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับมาเข้าเวรแทนใช้สิทธิ์จากตัวสำรองก็จริงนะครับแต่ว่าตามกติกานัดแรกก็ถือว่าแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ยังไม่มีคะแนนนะครับฉะนั้นไฟนี้คนที่แพ้นะครับโอกาสที่จะตกรอบก็เป็นไปได้สูงนะครับคนชนะก็มีโอกาสที่จะลุ้นผ่านเข้ารอบสี่คนสุดท้ายต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นมวยรอบนะครับส่วนสูงฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณหนึ่งร้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณแปดสิบไฟก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี้เท่ากันนะครับห้าสิบแปดกิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบทอไกเนตนะครับเป็นนักมวยตัวยืนอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญดูได้สูงได้ยาวได้ใหญ่กว่านะครับดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านขจรศักดิ์ซีโอปอนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบทอไก่เนตรครับมาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับหรือพญาอินทรีธนภัทรค้าไม้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับรักจุมพรท่าแสยาสัตว์นะครับหรือว่าพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับชื่อเก่าก็จักตราเล็กเงาะบางกะปิครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับวัยยี่สิบหกปีสูงหนึ่งร้ ร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับเตี้ยสั้นบูเปิดเกมนะครับสัดแข้งต่อยหมัดเข้าในล็อกลัดตีเหนียวแข็งแกร่งนะครับบูดุดันนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเหลืองนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีโกเกียรตินะครับสมเกียรติเลียงประสิทธิ์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้คะแนนภัยพยัคฆ์สสมหมายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลนะครับในศึกวันลุมพินีล่าสุดนะครับแพ้คะแนนไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างที่วันลุมพินีนะครับสามไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักชุมพรเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรวัย ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีนเล่นแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ท่าแซะยาสัตว์นะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับมีเสียตู่ท่าแซะยาสัตว์นะครับเป็นผู้จัดการสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้คะแนนเพชรปวริศสสมหมายนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรแสนคมสสมหมายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนชูทรัพย์สสละชีพที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นรักชุมพรนะครับมาเข้าเวรแทนด้วยนะครับการเตรียมตัวเป็นรองแต่ว่าสามารถเอาชนะตัวยืนมาได้นะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบครับดูดีกว่านะครับส่วนสูงฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับคู่คี่สูสีเลยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงชกมาประมาณหนึ่งร้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณเก้าสิบฝ่ายก็ใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าอินทรีประมาณหกสิบกิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินประมาณ ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า กิโลกรัมนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูหนักกว่านิดหน่อยนะครับพลิกสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับยี่สิบสองเมษายนปีหกหกนะครับเกือบเกือบกลางปีที่ผ่านมานะครับชกกันที่มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้าร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักชุมพรเคยเบียดเอาชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยมาหนึ่งครั้งนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับวันนั้นชกมวยรอบท็อปวันครั้งที่ห้านะครับวันนี้ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตากันอีกครั้งนึงครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงหลังทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีนะครับสองไฟหลังสุดนี้ไปชกที่วันลุมพินีในรูปแบบสามยกทั้งสองไฟเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักชุมพรนะครับสามไฟหลังสุดนี่ก็จะชกในรูปแบบห้ายกทั้งสิ้นนะครับซึ่งผมดูว่าช่วงหลังๆร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบครับเพราะว่ามีการชกเคลื่อนไหวในรูปแบบห้ายกต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้ทางด้านเจ้าอินทรีนะครับมาเข้าเวรแทนทางด้านยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์นะครับคือเดิมขึ้นรายการเอาไว้นะครับจะเป็นทางด้านยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์จะชกกับรักชุมพรนะครับแต่ว่าล่าสุดปรับเปลี่ยนเป็นเจ้าอินทรีนะครับมาเสียบแทนนะครับฉะนั้นการ ฟิตซ้อมการเตรียมตัวก็น่าจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนิดหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับร่างกายดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงหลังชกในรูปแบบห้ายกเป็นประจำต่อเนื่องเลยนะครับการฟิตซ้อมการเตรียมตัวก็น่าจะดูได้เปรียบนะครับและที่สำคัญสถิติก็ดูดีกว่าเคยเบียดเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งไฟนะครับเมื่อเกือบเกือบกลางปีที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็น่าจะย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีอีกหนึ่งครั้งนะครับ คู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์ครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือจงสนั่นโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับหรือว่าทอมือหลังสวนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจิวรี่นะครับหรือว่ามนพิชิต ที วี เอ็ม ยิมนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจงสนั่นเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับกาแลกกาสวนบูดุดันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับมีอาจารย์จุพยุงศักดิ์รักสัตว์นะครับเป็นคนดูแลมีผอ.อำนาจบุตรโตให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนดากี้เสียตีโคราชนะครับที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่หนึ่งนะครับฤทธิ์มงคลนะครับทอพิทักษ์สูงเนินที่นครราชสีมานะครับล่าสุดนี้กลับเข้าสู่เมืองกรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบหนึ่งปีนะครับก็แจ้งเกิดได้เลยนะครับชนะนอกยกที่สามนะครับเพชรนฤมลสองนฤมลที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับสามไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับทั้งเวทีภูธรและเวทีเมืองกรุงนะครับแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แดนเซนจิวรี่นะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีเซแดนเซนจิวรี่นะครับเป็นผู้จัดการนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะนอกยกที่สี่สิทธิชัยสบุญชัยนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนแสนชัยบุญลานามวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะนอกยกที่สามนะครับอิทธิฤทธิ์แก้วสำริดที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับ ส่วนสูงฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงชกห้าสิบส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณสี่สิบห้าไฟนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบเก้าส่วนฝ่ายน้ำเงินประมาณหกสิบกิโลกรัมนะครับก็ถือว่าน้ำหนักน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูได้เปรียบอีกนิดหน่อยนะครับคู่นี้นะครับร่างกายนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจิวรี่นะครับสามฟอร์มหลังสุดสดสดมากๆเลยชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับและที่สำคัญส่วนใหญ่ก็จะชกที่เวทีเมืองกรุงตลอดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับจงสนั่นนะครับหายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรประมาณ สองถึงสาม ไฟเลยนะครับกลับมาเยือนสู่เวทีเมืองกรุงอีกไฟหนึ่งในไฟล่าสุดนะครับก็ถือว่าแจ้งเกิดเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้นะครับแต่ว่าผมดูว่าร่างกายน่าจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆไปตะเวนชกที่เวทีภูธรเพิ่งจะได้กลับมาที่เวทีเมืองกรุงหนึ่งไฟนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่สองนะครับผมก็ดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซึ่งชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องมากกว่านะครับและที่สำคัญฟอร์มสดด้วยนะครับสามไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับคู่นี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจิวรี่นะครับร่างกายดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านจงสนั่นโรงเรียนกีฬาโคราชไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจิวรี่ครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับใหญ่ยาวกว่านะครับกระดูกการชกมวยชกมาเยอะกว่าครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบทอไก่เนตรดูว่าสรีระส่วนสูงใหญ่ยาวกว่าครับอาวุธยาวๆถึงก่อนครับและคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักจุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับดูว่าช่วงหลังร่างกายดูดีกว่าเพราะว่าชกเคลื่อนไหวในรูปแบบห้ายกเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจิวรี่ร่างกายดูดีกว่าชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำต่อเนื่องที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจิวรี่ครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ